แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะปั้นจาก หนึ่งหมื่น เป็น สองหมื่น เลยอ่ะไป อุ้ยโอ้โหกดไม้ละ ห้าพัน เลยเหรอ เฮ้ย ลืมเปลี่ยนราคาครับทุกคนไม้นี้ all in ซะด้วย
และสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรด สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และทุกคนก็จะได้เงินทดลองจำนวน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ เอาไปทดลองเทรดกันก่อนได้เลย และที่สำคัญก็จะได้สิทธิ์เข้าห้องเรียนฟรี ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์สัปดาห์หนึ่ง ยี่สิบห้า รอบ ที่จะสอนมือใหม่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงเทรดเป็นเทรดเก่ง
แจกสูตรลับเทรดกราฟเปล่าปั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตครับสำหรับคลิปนี้วันนี้เดี๋ยวมารู้จักกับกราฟเล็กใหญ่ทำเงินกันบ้างแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมขออนุญาตแนะนำโบรกเกอร์ก่อนนะยังอยู่กับโบรกเกอร์ แปด เอ็กซ์ Trade เหมือนเดิมเพราะว่าเขาจ่ายทั้งค่าสัญญาณเทรดแทนเราแล้วก็ในเรื่องของคอร์สเรียนออนไลน์ที่เราจะไม่ต้องเสียเงินสักบาทครับสัปดาห์หนึ่งยี่สิบ รอบทุกคนที่ตามหาพื้นที่เรียนอยู่สามารถแบ่งเวลาเข้าไลฟ์ได้เลยแค่มีพอร์ตเป็นของตัวเองก็มีสัญญาณฟรีใช้และมีคอร์สเรียนให้เข้าด้วยมาทุกคนมารู้จักกับเทคนิคของกราฟเปล่าก่อนถ้าเกิดว่าตั้งแท่งเทียนนะเลือกมาที่ candle แบบนี้แล้วก็เลือกเป็น time frame หนึ่งนาทีนะเพราะว่าวันนี้เราจะเทรดหนึ่งนาทีกันในเรื่องของ pattern เดี๋ยวเราจะหาตัวอย่างที่เข้าใจง่ายที่สุดครับอ่ะทุกคนมาดูไอ้ จี ยู แท่งนี้ถ้าเกิดว่าแนวโน้มของกราฟในแท่งนี้นะทุกคนเป็นสีเขียวแบบนี้แล้วก็แท่งถัดไปมีแนวโน้มของราคาที่เยอะกว่าเดิมเราจะหาจังหวะกดซื้อขึ้นในแท่งถัดไปแท่งถัดไปแท่งนี้แต่ว่าเรามีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือสัญญาณต้องมาด้วยต้องมีสัญญาณของ จี ยู ให้เราหาจังหวะกดซื้อขึ้นด้วยเราถึงจะออกไม้นั้นและมันจะเข้าเงื่อนไขแบบครบถ้วนครับวันนี้เราใช้แค่สองเงื่อนไขนะเมื่อมีสัญญาณมากราฟเข้าเงื่อนไขในเรื่องของกราฟเล็กใหญ่ทำเงินหรือว่าจะเป็นแท่งกลืนกินที่เคยสอนไปในรอบที่แล้วมาดูกราฟแท่งกลืนกินกันอะอย่างแท่ง จี ยู แท่งเนี้ยเมื่อกราฟแท่งล่าสุดในแท่งเนี้ยกลืนกินสองแท่งล่าสุดไปให้เราหาจังหวะกดซื้อลงใช่ไหมแต่ว่าอะไรเราต้องรอสัญญาณด้วยนั้นถึงจะเข้าเงื่อนไขแบบครบถ้วนครับแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะปั้นจาก หนึ่งหมื่น เป็น สองหมื่น เลยเทรดไม้ละประมาณ สองถึงสามพัน ครับเพราะว่าเทคนิคนี้เข้าเงื่อนไขยากแต่ว่าโอกาสทบไม่เยอะครับไปลุยกันนี่ออกไม้แรกที่ สองพัน แล้วกันอ่ะมาดูคู่ เอ ยู ครับทุกคนถ้าเกิดว่าแนวโน้มของราคามีเยอะกว่าราคาเก่าเดี๋ยวไม้นี้เราจะกดซื้อขึ้นนะทุกคนที่คู่เงิน เอ ยู อ่ะไป อุ้ยโอ้โหกดไม้ละ ห้าพัน เลยเหรอ เฮ้ย ลืมเปลี่ยนราคาครับทุกคนหมายแรกหนักเลยตายเลยอย่างนี้ลืมเปลี่ยนราคานะทุกคนแต่ว่าไม่ขายครับมันเข้าและมันเข้าเงื่อนไขยากแต่ว่ามันแม่นยำมากนะทุกคน อ่าวินแล้วครับไม้แรกเดี๋ยวไม้ถัดไปเราเปลี่ยนเป็นเทรดไม้ละ สองพัน นะแล้วก็เทรดอีกสักสองไม้ก็น่าจะปิด job แล้วครับเพราะว่าผมตั้งใจจะปั้นแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเลยมีพอร์ต หมื่น ปั้นให้กลายเป็น สองหมื่น มีพอร์ต หนึ่งพัน ปั้นให้กลายเป็น สองพัน อ่าวันนี้ทุกคนสามารถปั้นพอร์ตได้เลยนะถ้าใช้เทคนิคนี้นะรอกราฟเข้าเงื่อนไขอย่างเดียวครับอ่ะแล้วสำหรับใครที่ยังไม่มีสัญญาณนะทุกคนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะสแกนหน้าไลน์ตรงนี้ก็ได้ทักหาแอดมินแล้วบอกเขาว่าขอสัญญาณฟรีหนึ่งนาทีครับอ่ะมา เอ ยู นะทุกคนเดี๋ยวออกไม้ที่ไม้ละ สองพัน ครับอันนี้คือแท่งกลืนกินสาม สอง หนึ่งป้ายกดซื้อลงนะอันนี้นะทุกคนอันนี้ pattern ที่เคยสอนไปในคลิปที่แล้วเห็นไหมกลืนกินสองแท่งก่อนหน้านี้ให้เราหาจังหวะกดลงในแท่งถัดไปและดีตรงที่เรามีสัญญาณในการคัดกรองเพิ่มขึ้นมาอีกสี่ สาม สอง หนึ่ง มาแล้วครับ หมื่นหกพัน <laughs> เอออีกแค่สองไม้ก็ปิด job แล้วนะทุกคนกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเอาได้ครับวันนี้ยังไม่ทบเลย <laughs> ปั้นพอร์ตกันแบบ สดๆเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะไปดู เอ ยู วันนี้ เอ ยู ทำทำงานให้เราดีจัดเล็กใหญ่ทำเงินอย่างชัดเจนครับเดี๋ยวเราจะรอกด follow ขึ้นนะที่คู่เงิน เอ ยู ตั้งเวลารอไว้ละนี่นะทุกคนเล็งไปที่นาฬิกาของตัวเองที่หน้าโบรกเกอร์นะถ้าเป็นตัวเลขสามสิบเอ็ดเราจะกดซื้อขึ้นที่คู่เงิน เอ ยู ตามสัญญาณเห็นไหม ไปไปดู อี เจ ด้วยนะทุกคนที่สัญญาณมา เพราะว่าคือเข้าเงื่อนไขในเรื่องของแท่งกลืนกินเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรากด follow ลงในแท่งถัดไปด้วยเหมือนกันไปกันแบบไวๆครับ เอ ยู น่าจะ win ละขึ้นไปแบบสวยๆอันนี้เล็กใหญ่ทำเงินนะลงสวยเหลือ เอ ยู ขึ้นไปลุกขึ้นไปเป็นสีเขียวลุกไปจ็อบเลยวันนี้ไม่ต้องทบนะถ้าให้ทบก็ทบครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง win ไหม อ่า เอ ยู ปิดเสมอนะทุกคน <laughs> ไม่เสียอะไรครับโอ้โหจะปิด job อยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวไม้ถัดไปเดี๋ยวผมจะออกไปที่ไม้ละประมาณ สามพัน นะทุกคนเพื่อให้เราปิด job ได้ไวที่สุดครับแต่ก็ยังไม่แพ้เลยยังไม่ทบด้วยในเทคนิคนี้นะทุกคนวันนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้สัญญาณก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันถูกคัดกรองมาโดย indicator หลายตัวอยู่แล้วอัดรวมมาเป็นลูกศรครับเพื่อให้เราเทรดง่ายที่สุดแล้วเอามากรองเพิ่มอีกแค่นิดหน่อยเองเพื่อให้ความแม่นยำมันเยอะขึ้นครับแล้วระหว่างรอสัญญาณนะทุกคนมาดูกับห้องเทคนิคลับที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังในเรื่องของกลุ่มที่รวมนักเทรดไว้อ่ามาดูเลยอันนี้คือห้องเทคนิคลับนะที่เป็นเทคนิคที่มากกว่ามือใหม่แล้วแต่มือใหม่ก็สามารถเข้าได้และค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยถ้าเกิดว่าวันนี้ทุกคนดูคลิปของผมอ่ะทุกคนก็จะได้เห็นแค่เทคนิคของผมแค่คนเดียวแต่สำหรับห้องนี้จะมีโค้ช ห้าถึงหก คนครับวนกันมาสอนเลยกดไปที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้หรือว่าจะสแกนหน้าไลน์ก็ได้ครับให้แอดมินสาวสวยคอย support นะทั้งเรื่องสัญญาณเลยแล้วก็หรือว่าเรื่องห้องเรียนด้วยไปครับลุยกันต่อ จี เจ เอา จี เจ ดีกว่าทุกคน ใส่จำนวนตั้งเวลารอกดซื้อขึ้นครับ นี่เล็กใหญ่ เล็กใหญ่ทำเงินขึ้นไหวอยู่ไหวอยู่เออสิบห้าวิไปอ่ะเดี๋ยวเรากดตั้งเวลารอนะทุกคนวิธีการทบไม้ก็คือใส่จำนวนเงินเป็นสองเท่าเหมือนเดิมตั้งเวลาหนึ่งนาทีถัดไปและรอกดซื้อขึ้นในคู่เงินเดิมเลยไป โอ้โหเจอข่าวพอดีเอาแล้วล่ะมันแล้วล่ะโหยว่าจะเปลี่ยนคู่อ่ะทุกคน ต้องเปลี่ยนว่ะ เพราะว่าอันนี้ก็กลับตัวไปเป็นเทคนิคเทรนหนึ่งแล้วนะ อาจจะเกิด loss ได้ครับ เพราะว่าเจอช่วงเวลาของข่าวพอดี เดี๋ยวอาจจะต้องย้าย โอ้โห ไม่ทัน โอ้เราหาคู่ย้ายไม่ทันนะทุกคน มา ขึ้นมารับไหม ขึ้นมารับกด follow ลงนะทุกคน ไป เออ ขึ้นมารับได้สุดประมาณนี้แหละระห่ำมากครับ ช่วงเวลาข่าวแล้วทุกคน เทคนิคนี้ทำให้เราหลบ loss ได้ เอ็ดแล้วไม้นี้ all in ด้วย <laughs> ไม้นี้ all in ซะด้วย หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ยังอยู่ครับทุกคน อ่า <laughs> ยัง ยังอยู่ เมื่อกี้เรา test กันนะทุกคน มันจะ win ส่วนใหญ่มันจะ win ไม้แรกครับ ถ้าวิ่งมายันไม้สามแบบเนี้ย ในคู่เงินคู่อื่นนะมันก็จะมาแล้ว ใครอยากเรียนรู้วิธีการหลบ loss เพิ่มเติมนะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์เลย เอามา จี ยู ทุกคน ตอนนี้ต้องปิด job จริงๆแล้วล่ะ เล็กใหญ่ทำเงินครับ ไปที่ไม้เดียวปิด job เลย และจะได้คืนทั้งหมดเลย อ่ะโอเค ถ้าเกิดทิ้งไส้แบบนี้กดขึ้นได้ครับ ไป อ่ะทิ้งไส้มานิดนึงนะ ไปแล้วครับ และผมให้เลยนะไม้เนี้ย ยังไงก็ทบไม่เกินสองไม้ครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ปิด job ครับทุกคน วันนี้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องแบบนี้ อ่ะ มาดูสถิติกันนะทุกคน อ่า นี่นะสถิติ โอ้โห ไปหลุด loss พอดีครับ แต่ว่าเห็นไหมทุกคน เวลาหลุด loss ทีนึงแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่สถิติอ่ะ มันก็จะเปิด win ออกมารัวมากนะ อืม ให้เราหาจังหวะการอ่านสถิติก็ได้เหมือนกัน แต่เมื่อกี้เราโดน เราหลบคู่เงินตัวนี้ไป ไม่งั้นเราจะโดน loss ครับ และพอร์ตตอนนี้ก็น่าจะล้างด้วยเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าทุกคนจะใช้เทคนิคนี้นะ ส่วนใหญ่อ่ะจะทบไม่เกินสามไม้อยู่แล้ว และทุกคนดูดีๆนะ ในการถ้าเกิดว่าเราจะทบสามไม้นะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่อยากจะเข้าไลฟ์เพื่อเรียนรู้กับผมแล้วอ่ะ ทุกคนดูดีๆครับ ว่าเวลาไม้มันเข้าไม้สามอ่ะ แล้วมันใกล้จะ loss อ่ะ คู่เงินที่เป็นคู่เหมือนอ่ะ มันจะขึ้นมาในคู่เงิน จี ยู นะ มันจะมาแล้วสัญญาณมันจะไปในทิศทางตรงข้ามครับ แค่นั้นจริงๆแล้วเราก็หลบได้แล้ว จริงๆแล้วส่วนใหญ่ถ้าจะใช้เทคนิคเนี้ยยังไงก็ไม่เกินสองไม้ครับ เราสามารถปล่อยได้ตั้งแต่ไม้สองแล้ว แต่เมื่อกี้ผมไปสุดตรงที่มีคู่เงินคู่อื่นมันมาด้วย เราเลยใช้เทคนิคในการประกอบนะทุกคน ให้เราหลบ loss ได้ครับ และกลับมาบวกอีกครั้งนะวันนี้ก็กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเกิดว่าอยากได้วิธีการเลี่ยงเพิ่มเติม ถ้าเกิดยังงงๆท่อนไหนกดลิงก์ไปเจอกันในไลฟ์เลยทุกคน และถามถึงคลิปนี้ผมจะสอนให้ทั้งหมดครับ ใครอยากได้เทคนิคอะไรเพิ่มเติม ในเรื่องของการอ่านแท่งเทียน หรือจะเป็น indicator ตัวไหนก็แล้วแต่ ถ้าอยากได้ airtime ในเรื่องของไลฟ์เพิ่มเติมกดเข้ากลุ่มมาดูครับ และมาเจอกันเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์ให้กับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปั้นพอร์ต แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย